เจ้านี่นะเจ้าน้ำพริกหนุ่มที่ตำตะกี้เนาะ นี่เสร็จแล้วก็จะหน้าตาเป็นอย่างอี้นะเจ้า บางคนก็ฮ้องต้องเหนือก็ฮ้องน้ำพริกหอมนะเจ้า น้ำพริกหนุ่มน้ำพริกหอมนะเจ้า
สวัสดีเจ้าเปื้อนๆวันนี้แม่ขวัญก็จะปามาเยียะน้ำพริกหนุ่มนะเจ้า เริ่มแรกจากการเอาพริกหนุ่มนะคะ และก็หัวหอมมาจี่นะเจ้า จี่ให้สุกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเอาไปพักไว้นะคะ นี่เลยก็ทำตามคลิปเลยนะเจ้า พักไว้แล้วก็เดี๋ยวก็มาเอาเปลือกของพริกกับหอมออกนะเจ้า แล้วก็เอามาตำเลยนะเจ้า วันนี้เราจะมากินกู้กับนะเจ้า นี่ซี่โครงอ่อนนะเจ้า อุ้ย ใส่เกลือนะเจ้า ลำลำ เดี๋ยวเรามาดูกันมาวิธีทำกันเลยนะเจ้า ไป เราไปดูกันเลย
มันมันนะเจ้า เดี๋ยวเราเอา นี่เลยนะเจ้า นี่ก็จะเป็นซี่โครงหมูนะคะ ซี่โครงอ่อนนะคะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาย่างนะคะ กินกับน้ำพริกหนุ่มนะคะ อืม หมักก็ง่ายๆค่ะ ใส่แค่เกลือกับผงนัวลงไปแต่อันนะเจ้า ก็จะได้รสชาติแบบเมืองๆนะเจ้า นี่เลยนะเจ้า ตอนนี้พริกหอมเฮาก็สุกหมดแล้วนะเจ้า เดี๋ยวรอมันเย็นนะคะ แล้วก็เอาไปตำน้ำพริกกินกันเนาะ เจ้า เดี๋ยวรอกันเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาหมูของเรานะคะ ขึ้นไปย่างเลยนะคะ ย่างบนตะแกรง
หมูนะคะขึ้นมานะคะ นี่ขึ้นบนตะแกรงเลยนะคะ แล้วก็ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ค่อยๆย่างไปนะคะ ย่างจนทั้งสองข้างนะคะ สุกและหอมได้ตี้นะเจ้า บางคนชอบแบบสุกมากสุกน้อยก็
อืม น่ากินขนาดนะเจ้า
กะเอานะคะ ตามความชอบนะคะ นี่เลยนะเจ้า ใช้เวลาประมาณสักเกือบๆชั่วโมงนะคะ ในการย่างนะคะ ก็จะได้หมูที่ออกมาน่ากินน่ากินนะคะ นี่พร้อมทานนะคะ อันนี้ก็ย่างไปประมาณ สิบยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ แต่ต้องใช้ไฟอ่อนๆนะคะ มาอั้นมันจะไหม้เน้อนะเจ้า นี่เลยก้อยๆย่าไปนะเจ้า อยากได้ของกินลำก็ต้องก้อยๆย่านะเจ้า
กินด้วยพี่ ตอนกินผัดไทย มาสเต็ก
เอา จิ๊นหมูก็เริ่มสุกได้ตี้แล้วนะเจ้า มาแป๋งน้ำพริกกั๋นต่อเลยดีกว่าเนาะ นี่เลยนะเจ้า แกะเปลือกก่อนนะเจ้า เริ่มนะเจ้า นี่ แกะเปลือกพริกเปลือกหอมให้เรียบร้อยนะเจ้า ต้อง ขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นๆหน่อยนะเจ้า แกะไปเรื่อยๆจนหมดเลยนะเจ้า แล้วเดี๋ยวก็เอามาใส่ครกกั๋นนะเจ้า มานะคะ ตำน้ำพริกกันดีกว่านะคะ เริ่มต้นจากใส่กระเทียมนะคะ ที่เราหมกไว้นะคะ ลงไปก่อนนะคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็มาตำนะคะ ตำให้ละเอียดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตามด้วยพริกกับหอมนะคะ ที่เราแกะเตรียมไว้นะคะ ส่วนผสมไม่มีอะไรมากค่ะ มีแต่เกลือกับผงนัวนะคะ นี่ เสร็จแล้วก็ชิมตามชอบใจก็คือเสร็จเลยนะคะ นี่แล้วก็ใส่หอมลงไปตามไปเลยนะคะ ตำให้ละเอียดหน่อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยตามด้วยพริกนะคะ ใครชอบละเอียดมากละเอียดน้อยตามชอบใจเลยนะคะ นี่เอาตามสะดวกเลยนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็ใส่แค่พริกกับหอมแล้วก็เกลือนะคะ นี่นะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่อง Teerek Channel ด้วยนะคะ นี่แม่ขวัญก็ฝากอาหารมื้อนี้นะคะ เป็นซี่โครงย่างกินกับน้ำพริกหนุ่มนะคะ ลำแต๊ๆนะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่อง Teerek Channel ด้วยนะคะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับแม่ขวัญพ่อโจทำคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆนะคะ นี่เลยนะคะ ใครจะเอาไปทำทานนะคะ วันนี้ก็ไม่หวงสูตรนะคะ นี่นะคะ ทำง่ายๆสไตล์แม่ขวัญนะคะ ทำน้ำพริกนะคะ ทำไปพร้อมๆกันกับ หมูปิ้งนะคะ หมูย่างซี่โครงหมูย่างเลยนะคะ นี่แล้วก็ใส่พริกลงไปนะคะ โขลกโขลกให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวก็จะได้น้ำพริกมาทานแล้วค่ะ แค่นี้เองง่ายๆนะคะ เพื่อนๆค่ะ อืม เลยนะคะ พริกที่เอามาตำนะคะ ก็อย่า ต้องเลือกนะคะ อย่าเป็นพริกที่เผ็ดมากนะคะ เวลากินมันก็จะทำให้ปวดท้องนะคะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ ตำให้ละเอียดแล้วก็เดี๋ยวพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ
ทำน้ำพริกหนุ่ม
เย็นนี้ถ้ายังไม่มีเมนูไหนก็ฝากเมนูนี้ไว้ด้วยนะคะ น้ำพริกหนุ่มนะคะ กินกับข้าวเหนียว กินกับหมู ปิ้งนะคะ นี่อร่อยเข้ากันเข้ากันนะคะ เพื่อนๆค่ะ สำหรับเมนูนี้นะคะ เอาไปทำทานกันดูนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ เริ่มละเอียดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ นะคะ ใส่ เกลือนะคะ กับผงนัวลงไปนะคะ ตามชอบใจเลยนะคะ นี่แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่อง Teerek Channel นะคะ จะได้ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแม่ขวัญนะคะ วันนี้แม่ขวัญก็เอาเมนูเด็ดของบ้านเลยนะคะ มาให้เพื่อนๆชมกันนะคะ เอาไปทานกับซี่โครงอ่อนย่างนะคะ นี่เลยนะคะ ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อย ชอบเค็มมากใส่มากนะคะ ชอบนัวมากใส่มากใส่น้อยตามชอบใจไปเลยนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็จะได้นะคะ นี่เลยนะคะ น้ำพริกหนุ่มนะเจ้า ยั่วๆนะคะ เอามาทานกันนะคะ เย็นนี้ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า ลาไปกับน้ำพริกหนุ่มเจ้า